สูตรลับ สูตรลับมื้อนี้ มีหยังนี่
ตำซั่วขนมจีน
โอ้ ตำซั่วข้าวปุ้น ตำซั่วขนมจีนเนาะ บ่ธรรมดา เอา รอกินมื้อนี้ มีคนมาซิมนำ <laughs> ยี่พี่เปย ลองดู คือตัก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 แท้ ต้องมาพี้ โถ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 
เสียงโคกดังแก๊กแก๊ก
คักได้สูตร
ตำบ่อยนะวันนี้
บ่ปานใด
อันนี้นี่ตำซั่วว่าติ อ๋อ เอาใส่ขนมจีนนี่แหละ เอาใส่น้ำยานี่แหละ
ใช่ ตำ
โอ้ ซั่วน้ำยา ตำใส่น้ำยาข้าวปุ้น
เฮาสิเบื่อ เพราะว่าเฮาอิ่มแล้ว
โอ้ แม่ค้าบอกอิ่มแล้ว ตำให้กินซื่อๆ เอาลองเบิ่งดู บ่เคยกิน มันเป็นจังได๋ เอาเนาะ คักแท้นี่เราก็ได้เด้ เอ้ ของ
ซั่วนะคะ ตำซั่วน้ำยาขนมจีนนะคะ
ของแท้ โอ้ ใส่กับอันนั้นนะ โอ้
ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง
จ้าเกิดมาก็บ่เคยกินคือกัน <laughs> โอ้ เขาเฮ็ดวันนี้กินบ่ครับแต่เก่า แม่นบ่ครับ
เอายังน้อยเนาะ
โอ้ ยังน้อยเขาเจ้าเฮ็ดวันนี้กินขายเนาะ ใส่ผัก
สมัยนางกลางแปลงจะกินแบบนี้
โอ้ ใส่น้ำยาขนมจีนนำ
เอาใส่ตีนไหม
ตีนก็มี อ๋อ คักแท้ พอนะ โอ้ย
เบิ่งเด้อบาด
โอ้ พะนะ ตำซั่ว น้ำยาขนมจีนเนาะ ใส่ข้าวปุ้นจักซำบักปิ ผลึกอีหลี ปัดติโท สูตรใดอีกบาดนะ
ชิมดู
โอ้ แต่ว่าตาท่งเราคือใส่แบบนี้บ่บาดนี้
ก็เอออยู่นะ
เอ้า มันเป็นสูตรอีหลีตัวนี้เนาะ โอ้ แม่ค้าซิมเนาะ โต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  บ่ธรรมดา
สต็อปไว้ก่อน
บ่ตอบแล้ว มาโลด ตัด
มันก็มันตอนกิน
เออ ตัดต่อเอา บ่ได้ยาก เอาโลด โอ้ โตโตโต บ่ธรรมดา ส้มตำข้าวปุ้นขนมจีน ปะโถ ชื่อมันคือเหย้าแท้
ตำซั่วน้ำยาขนมจีน
เนาะ ตำซั่วน้ำยาขนมจีน เฮ็ดขายหรือก็ขายเนาะ แบบนี้เนาะ จานเท่าไหร่ 60 พุ้นเนาะ คือได้หลายแท้เนาะ มาถ้าปักเอ้ยเฮา เตรียมโต๊ะได้หม่องใดดีเฮา
เดี๋ยวนี้ค่ะ 50 เพิ่นกะ
เนาะ
ไข่เบา เดี๋ยวนี้เราขายหลายแล้ว
เอาพี่น้อง แค่นี้ครับ สลาลา มา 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 พี่น้อง มา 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 โอ้ย ฮ้อนแล้วได้บ่นี่ เตาไฟนี่ฮ้อนที่ได้เอาออกได้บ่นี่ เฮ้ย ปิดทางอันนั้นเจียวนี่ ทางพวกของทะเลนะ นะ กระปื้นคนเย็นมอง มาเลยพี่น้องเอ้ย วู้ ตำซั่วซะเลย โอ้ย เขาไปซิว่ากินหมู่ม่ามอีกละ วู้ แน่นอน ตำซั่วขนมจีนพอบ่ ตำ โอ้ จักสิเอิ้นจังได แต่ก็แซ่บนะ รับประกัน
คืออยู่บ่เจ๊ แซ่บอยู่เลยเนาะ
แปลกๆ เนาะ ฮ้อนเตาเนี่ยละบาด
เอา
เหื่อจนออก
มันบ่ได้มีไฟแล้ว
แปลกๆ ดี แปลกๆ ดี
เบื่อ
เออ มันก็มาซื้อว่าเนี่ย เอาใส่เลยคนเรา บอกว่ามันเป็นแปลกๆ ดีว่ะ
ใส่เหรอ
ตำซั่ว
บักแอฟ
ใส่ขนมจีนบ่ น้ำยาเนาะ มีข้าวน้ำยา วู้ แจ๋ว
ตำซั่วน้ำยาขนมจีน
อ๋อ มันมาตอนแรกอ่ะ
เออ ที่มันมายิงน้ำเจ
มันเลยว่าเอาอันน้ำข้าวปุ้นใส่รถนะ
เออ
แซ่บอีกแบบ ขอเด้อ มาตีน
ตีน
ขอตีนนะ เกิดมาก็บ่เคยกิน พี่น้องเอ้ย
หน่อย คุณนายเห็นนะ คุณนายมา คุณนายอยากนะ
หวานมันก็กิน
แซ่บแซ่บ
ตำบักหุ่งนะ มันมา
มันมาไว้ปะ เมื่อเราไปหาไปอยู่ ก็จะไปคุยเรื่องรถค่ะ ติดหนี้เขาเงินยังบ่ออกอยู่ ว่าสิออกแล้วเราจ่ายเงินยาวให้เขาแล้วก็เอาได้เงินมาแล้วจ่ายเงินสดรถคันนี้ แบบเขาอันกู้บ่ผ่านนะ วันนี้ลูกค้าเขาไปมาจำเงินแล้ว เฮาก็ได้ยินเขาเว้าว่า ผู้หมวดนะว่าถ้าเงินมันได้ช้าหรืออย่างที่แบบ ก็ได้ เขาก็เลยว่า อ่ะ
แซ่บครับ
ในเมื่อ น้องเอ้ย เขาต้องการอยู่แล้วก็เลทให้เขาแน่ เขาสิซื้อเงินสดอยู่แล้ว มันได้อยู่แล้ว ธ.ก.ส. เขาขายมีดินเขา
เอาพี่น้อง ทำเลยครับ บ๊ายบายแล้ว